AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
ออดี้ Family นะคะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เยาวราช
เยาวราชเอาที่เคยมาหรือยัง
เคยแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเล่นแล้วก็
แล้วด้วยงบ100 10,000
<laughs> เอ้ยงบเท่าไหร่ งบเท่าไหร่ 1,000 บาท
เอาเงินมาก่อนดิ
มาเยาวราชนะคะมีพี่ออโต้มียายนีนะคะ งบ 1,000 บาท
เอาเงินมาให้ดูเอาเงิน
ค่ะ
คะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ร้านขนมปังอันนี้เลยนะคะ มาสั่งตรงไหน นี่ ร้านขนมปังนะคะ เจ้าเด็ด
เอาเงินมาเลย
เราได้มาแล้วพี่โต้ เอาอะไร เอาดิเอาอะไรดีคะ ไหนพี่โต้ของแม่เอาไว้นี่อ่ะ เนยนม
สอง
ที่เอาช็อกโกแลต
เนยนมไม่รู้แม่เอาเนยนมหนึ่ง
ยายก็เอาเนยนม
เนยนมเป็นสอง ตอนนี้เราซื้อขนมปังไปชิ้นละ35ชิ้นแล้ว น่าจะ150แล้วนะคะออดี้ แล้วอยากกินอะไรเพิ่ม
เกาลัดค่ะ
เกาลัดไม่เอา ป๊าป๊าซื้อให้บ่อยแล้วไม่เคยเห็นกินเลย
ไม่ให้ตอนไหนอ่ะ
หลายรอบ
แต่ตอนที่พี่ดังๆเขาออกมาแล้วเราที่ออกมาตามที่พี่ดังๆเขาเรียกนะแล้วพอปุ๊บใช่ไหมพี่ดังๆเขาก็มีเกาลัดให้ลองที่ชิมมันอร่อยมาก
ไปยืนรอกัน
เขาบอกว่ารอนานไหมพี่โต
ก็ไม่กี่คิวหรอก
ไม่กี่คิว เราสั่งไป5ชิ้น ชิ้นละ30ก็150แล้วใช่ปะเหลือเท่าไหร่1,000ลบ 150
ไม่เราสั่งไปหลายชิ้นเลยอ่ะ
กี่ชิ้น
6-7 ชิ้นเลยอ่ะ
เอาดีๆตลก
โดสั่ง หกชิ้นอ่ะ
ขนมปังเยาวราชนะคะ ก็180แล้ว น้ำอีกเท่าไหร่นะ น้ำแก้วเท่าไหร่ น้ำอีก50เป็นเท่าไหร่แล้วพี่โต พี่โตคิดได้หน่อย80กับ50 230
เหลือกี่บาทอ่ะ
เหลือ230เหลือ770
แล้วไหนเงินน่ะ
เอาดีค่ะ ตอนนี้เราเหลือ770แล้วนะคะ ไปได้โกโก้กับขนมปัง6ชิ้น เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ว่าเราจะไปกินอะไรต่อ
ไปดูกันเลย
แม่พี่โตขอแวะกินก่อนนะคะ อร่อยเปล่า โอ้โห แล้วแม่ยายชิมเลยเหรอ
หล่นเลยอ่ะ
ไม่ให้แม่ชิมเลย ตอนนี้ไปเท่าไหร่130
แต่มันคุ้มนะ
อันเดียวเหรอ
ใช่
โอ้แม่
เหลือเท่าไหร่แล้ว
แต่มันอร่อยมากนะ
นี่ที่บอกว่าหรูหรามาก
ดูหลาหมาเห่า
หรูหราหมาเห่ามาก ไปเดินไปฝั่งนู้นโอ้ยหิวข้าวแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็แวะกินบะหมี่กันนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรคนเยอะมาก
คุณแม่ขอมีเกี๊ยวหน่อย
4 จานน่าจะ200นะคะ
คุณแม่ขอมีเกี๊ยวด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 400-500 แล้ว อะไรนะ ใช้ไม่หมดไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> ไม่เหลือกลับบ้านเลยเหรอ
ไม่ถ้าพี่โจ้อะไอ้หนนจะต้องกลับบ้านใช่ไหม เราก็ไม่ต้องขึ้นรถเมล์เพราะพี่โจ้บอกว่าต้องใช้ให้หมดค่ะแล้วเราก็ไม่ต้องขึ้นรถเมล์เลยเดินไปเทเลย
โอเค
เหลือเงินด้วยต้องเหลือเงินขึ้นรถเมล์ด้วยค่ะ
โอเค
พ่อป๊าป๊าไม่รักเรา
โอเค นี่ตอนนี้เหลืออยู่400อ่ะ <laughs> ได้กินอะไรมั่งบะหมี่4ชาม อันนี้เขาฝากซื้อ ขนมปัง180อันนี้อีก130
โกโก้
โกโก้อีก50แล้วก็เมื่อกี้ไปกระดาษเช็ดชู่กับน้ำเปล่าอีก ตอนนี้เหลือ400บาทถ้วน
สี่ร้อยบาทสอง
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ
น้ำกินน้ำ
นี่นะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรกนะคะ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไปแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ ครั้งแรกใช่ไหม
ตื่นเต้นอ่ะอันนี้คือครั้งแรกไหมก็ไม่รู้
ครั้งแรกนะคะ แล้วเราได้ฟรีนะ <laughs> พี่โต้ พี่โต้
ตอนแรกอันนี้คิดว่าเหรียญ
เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะคะเพราะว่า
ไม่ต้องเลย
เจนีเขามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสามารถใช้ร่วมกันได้นะคะ
ว่า
เพราะว่า เขาเดือนนี้เขายังไม่ได้ใช้สักบาทนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียสักบาทเลยเย้
กลิ่นอ่ะมันเหมือนโรงพยาบาลมาก
เงินยังเหลือ 400เหมือนเดิมค่ะ เรายังไม่ได้ใช้สักบาท
กลิ่นมันเหมือนโรงพยาบาลมากเลย
เราลงบันไดเลื่อนใต้ดินมา3 ขั้นแล้วนะคะ
ไม่แล้วเนี่ยคะอันยาวมากตอนที่เราขึ้นมามันยาวที่สุดแล้วที่เห็น
แล้วอันนี้ยาวมาก มันสั้นอยู่แล้วนี่ก็แบบยาวลงมามาก ออดี้ตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นมากครั้งแรก
ก
ที่ได้ ขึ้น
เหรียญเก็บไว้เป้า
อยู่กับลี
เก็บเหรียญไว้
เอาเดี๋ยวนี้หาย
เดี๋ยวออกไม่ได้นะ ไม่มีเหรียญนะ เขาไม่ให้ออกนะคะ
จริงเหรอ
ค่ะ ยอดตอนนี้ก็เหลือ340นะคะ เพราะว่าเรานั่งแท็กซี่มา60นะคะ รถไฟฟ้าฟรี ออดี้ทำอะไรอ่ะ นี่ค่ะ340ค่ะ
มีมดด้วยนะคะทุกคน
อ้าวมดมาจากไหนนะคะ คลิปนี้ก็ ไปเร็วมาเร็วนะ ไปตอนประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง <laughs> กลับมา 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
ไปเร็วมาเร็ว
บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อกด